ติดตาม สามหกห้า Breaking News ในเวลา สิบนาฬิกานะคะที่ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอพบพระจังหวัดตากพันเอกเทิดศักดิ์งามสนองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่สี่อำเภอแม่สอดได้ร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่อำเภอพบพระเพื่อมอบนโยบายและชี้แจงทำความเข้าใจแก่ข้าราชการทุกภาคส่วนภายหลังคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.เข้ามาบริหารบ้านเมืองโดยมีนายประสงค์ล่าอ่อนในอำเภอพบพระให้การต้อนรับนอกจากนี้มีหัวหน้าส่วนราชการจากหน่วยงานต่างๆทั้งฝ่ายปกครองตำรวจข้าราชการครูองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าร่วมประชุมกันอย่างพร้อมเพรียง ในที่ประชุมพันเอกเทิดศักดิ์ได้เน้นย้ำขอให้ข้าราชการปฏิบัติหน้าที่ตามปกติในส่วนของหน่วยงานที่ติดอาวุธปืนให้ทำงานตามปกติแต่ห้ามไม่ให้มีการนำอาวุธปืนเล็กยาวออกมาใช้ นายสวยอาจจุลาชาวนาในตำบลหนองปริงอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามเปิดเผยด้วยใบหน้ายิ้มแย้มว่ารู้สึกดีใจและพอใจมากที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.อนุมัติเงินจ่ายค่าจำนำข้าวแก่ชาวนาหลังจากรอมานานกว่า หก เดือนเพราะต้องนำเงินไปใช้หนี้กองทุนเงินล้านที่หยิบยืมมาจำนวน สามหมื่น บาทเนื่องจากต้องไปกู้เงินหนี้นอกระบบเพื่อนำเงินมาใช้หนี้แต่เมื่อได้รับเงินจำนำข้าวตนเองและครอบครัวต้องขอขอบคุณคสช.ที่เร่งจ่ายเงินให้แก่ชาวนาเพราะที่ผ่านมาได้รับความเดือดร้อนมาก ซึ่งการที่ทหารเข้ามาบริหารบ้านเมืองในช่วงนี้จะทำให้บ้านเมืองอยู่ดีกินดีประชาชนไม่ต้องรบราฆ่าฟันกันเองและการได้รับเงินจำนำข้าวที่ค้างจ่ายยิ่งดีมากเพราะจะได้รับเงินไปใช้หนี้แม้จะเงินใช้เหลือเงินเพียงเล็กน้อยก็ตามแต่อย่างน้อยก็สามารถปลดหนี้นอกระบบได้ ชาวอาร์เจนตินาร่วมเฉลิมฉลองวาระครบรอบ สองร้อยสี่ ปีของการปฏิวัติประเทศที่ทำให้อาร์เจนตินาเป็นเอกราชจากการยึดครองของสเปน ขบวนพาเหรดฉลองเอกราชในกรุงบัวโนสไอเรสดึงดูดให้ประชาชนออกมาร่วมแสดงความรักชาติกันอย่างเนืองแน่นที่จัตุรัสพลาซาเดมาโย ในโอกาสนี้ประธานาธิบดีคริสตินาเฟอร์นันเดสกล่าวสุนทรพจน์ต่อหน้าฝูงชนหลายหมื่นคนเพื่อกระตุ้นให้ชาวอาร์เจนตินาร่วมกันสร้างชาติให้รุ่งเรืองเหมือนเช่นคนรุ่นยุคการปฏิวัติที่ลุกขึ้นต่อต้านอำนาจการปกครองของสเปนและทำให้อาร์เจนตินาได้รับเอกราชในที่สุด แม้ว่ากระแสชาตินิยมกำลังเข้มข้นในช่วงนี้แต่รัฐบาลอาร์เจนตินากำลังเผชิญกับปัญหาเศรษฐกิจตกต่ำอีกครั้งหลังฟื้นตัวจากวิกฤตเศรษฐกิจมานานกว่า สิบ ปีแล้ว ติดตามข่าวช่วงต่อไปได้ในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ